สวัสดีครับผม BoyATV นะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC มากเลยครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับว่าพี่ครับเสียงพี่เบามากเลยนะพี่ควรจะมีไมค์ไวเลสได้แล้วนะครับผมก็เลยไปจัดมาแล้วนะครับอะฮิอะฮิ ไงเสียงหล่อไหมล่ะโอ้โห หล่อขึ้นเยอะต้องขอขอบคุณเลยนะครับทุกท่านนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับด้านล่างนะครับขอบคุณสำหรับคำติชมคอมเมนต์มาเลยครับผมชอบนะครับคำติชมนะครับเพื่อไปปรับปรุงคลิปของเรานะครับช่องของเราให้ดีขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ วันนี้เข้าเรื่องครับ วันนี้นะครับเราจะทำการไปเปลี่ยนคาบูเจ้า Hornet 225 นะครับ คือลูกค้าอยากได้แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับคือของเดิมเขาเนี่ยจะเป็นคาบูแบบสุญญากาศนะครับเราเปิดคันเร่งแล้วครับเห็นไหมครับลูกชักเขายังไม่เปิดเลยนะครับน้ำมันก็ยังไม่จ่ายนะครับตัวนี้ต้องใช้แรงดันของอากาศ เพื่อทำให้เกิดสุญญากาศด้านในเพื่อสู้กับสปริงด้านในกับผ้าปั๊มด้านในนะครับถึงจะเปิดนะครับอันนี้นะครับเขาจะจ่ายน้ำมันได้ค่อนข้างเสถียรกว่านะครับตามรอบนะครับ ตามปีกผีเสื้อที่เขาเปิดออกไปนะครับผม ต่อมาคาบูนะครับ อันนี้คาบู KSR เฮ้ย KLX นะครับต่อไปคาบูที่จะทำการเปลี่ยนนะครับจะเป็นคาบูหน้าตาแบบนี้นะครับ เลือกเอาเลยนะครับ คาบูเหลี่ยมคาบูกลมชักตรง คาบูเอ็นโปเลือกเอาเลยนะครับแล้วแต่ความถนัดความ ชอบของลูกค้านะครับส่วนตัวแล้วพรุ่งนี้นะผมจะไปใส่ก็คือเป็นคาบูแดดให้กับคุณลูกค้านะครับเพราะว่าเวนจูรี่ของมันนะครับใกล้เคียงกับคาบูเดิมของเจ้า Hornet 225 มากที่สุดนะครับผมนะคาบูนี้ก็จะเปิดเลยนะครับปุ๊บเห็นไหมครับน้ำมันเขาก็จะฉีดเข้าในเครื่องยนต์ได้เลยนะครับทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีขึ้นเร่งติดมือขึ้นนะครับทำไม พวกรถ automatic พวกฟีโน่มีโอนะครับถึงเอาคาบูพวกนี้ไปใส่นะครับนี่ครับคือเหตุผลนะครับทำให้รอบติดมือขึ้นมาในทันทีทันใดเห็นผลเลยนะครับเปิดปุ๊บนะครับเข็ม ลูกเร่งเขาก็จะชักขึ้นทำให้จ่ายน้ำมันได้ในทันทีดูดอากาศและน้ำมันเข้าไปผสมในเครื่องยนต์ได้ในทันทีทันใดนะครับผม ก็ส่วนน้ำมัน ส่วนนมหนูเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลองไล่กันดูอีกทีนะครับว่าจะจบที่เบอร์อะไรนะครับเพราะว่าแต่ละคันความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนเดิมๆเนี่ยนมหนูของเจ้า Hornet 225 มาที่108นะครับเดินเบาอากาศอยู่ที่38นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ต้องไปดูราคาทั้งด้วยส่วนนมหนู เดินเบาหรือหนูอากาศนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลองไล่ดูนะครับแต่ผมว่าน่าจะพอดีกับ38ของแดดนะครับโอเค ประมาณนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันครับพรุ่งนี้เราก็ ไปเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับหลักโลกนะครับตรงนี้นะครับจาก บางกะปินะครับบ้าน BoyATV อยู่แถวเดอะมอลล์บางกะปิลาดพร้าวนะครับผมเดินทางไปสำโรงพรุ่งนี้นะครับบางนานะครับแต่รถไฟฟ้าไปกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น shop นะครับคาร์บูเรเตอร์นะเลือกเอาเลยครับอยากได้แบบไหนหยิบไปเลยครับผมนะครับอันนี้เป็น shop ของผมเล็กๆนะครับ shop เล็กๆตรงนี้ที่ผมไว้ทำพวกรถแข่งทางเรียบนะครับในสนามนะครับก่อนใช้สีนะครับก็อาจจะดู รกๆนิดนึงครับอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผมประมาณนั้นอันนี้ครับอยากให้ดูได้ดูครับนี่ครับ อันนี้เรเดอร์ครับผมกระเทยกล้ามโต สี่วาล์วครับมาเป็นคันกับเป็นเข่งนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนี่ดูสี่ล้อสี่ล้อ สี่ล้ออย่างเฟี้ยว โอ้โหทำไปได้ นะครับเดี๋ยวเจอกันในสนามครับผมโอเคงั้นเดี๋ยว เราเดินทางกันนะครับพรุ่งนี้ด้วยรถไฟฟ้านะครับไปบ้านลูกค้ากันเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ให้กับเจ้า Hornet 225นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไล่เม็ดไล่ชามกันด้วยนะครับเพราะว่า พอเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์แล้วเนี่ยเรื่องอัตราทดของเขาอ่ะก็จะเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวเราไปไล่เม็ดไล่ชามกันอีกทีนึงด้วยนะครับโอเคไปครับเจอกัน
ไปครับเราพร้อมกันแล้วครับเดินทางไปร้านบ้านลูกค้า ไปทำรถ ATV ครับไปไล่เม็ดไล่ข้างเปลี่ยนคาบูนะครับ เตรียมที่ชาร์จแบตไปด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวเผื่อกลับไม่รอด โอเคครับไป let's go
ครับเราก็จะใกล้ถึงบ้านลูกค้าวันนี้เรามาสายนะครับ พอดีติดแชทกับลูกค้าอยู่ลูกค้าสงสัยน้องเขาจะบ่นรอแล้ว <laughs> รอแล้วน้องเขารอแล้ว <laughs> สันบอกไปถึงไหนมาพี่บอก <laughs> โอ้ยดีครับโทษทีโทษที อันนี้นะครับ <laughs> เราใส่คาบูเดตให้กับรถลูกค้าไปแล้วนะครับนะครับนี่นะครับจากคาบูเดิมนะครับผม คาบูเดิมเป็นงี้นะคาบูเดิมเป็นคาบูแบบสุญญากาศนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นคาบูแบบคาบูแดดนะฮะชักตรงเลยนะครับเนี่ยแดดนะฮะอันนี้แดดแบบเทียมแท้ๆ <laughs> อันนี้แดดแท้นะครับ มีหลายเกรดนะครับเพื่อนๆเลือกซื้อเลือกดูกันเลยนะครับผมอันนี้ก็สามารถกลับไปใส่ คาบูเดิมก็ได้นะครับเพราะผมใช้แบบคาบูเดิมนะครับตัวนี้จบที่นมหนูเบอร์100นะครับของเดิมก็จะให้มาที่108นะครับหรือจบมาที่เบอร์100นะครับผมเมื่อกี้ไล่กันอยู่พักนึงละนะครับ80ไม่ได้นะครับท้ายไม่เดินนะครับท้ายไม่พอนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอลูกค้าไปใช้งานดูก่อนนะครับณตอนนี้นะครับ ก็เป็นคอท่อของทางร้าน BoyATV นะครับคอท่อสเตนเลสครับไม่เป็นสนิมเห็นไหมสวยงามมีจูนเป็นหนาออกหนานิดๆนะครับด้านท้ายจะเป็นสีสเตนเลสสวยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้น้องเขาไปลองดูก่อนนะครับอันนี้เม็ดอยู่ที่13 17นะครับตอนนี้รู้สึกว่าหน้าท้ายๆมันจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับต้นมาดีต้นกลางได้แต่ท้ายเหมือนจะไม่เดินนิดๆนะครับเดี๋ยวลองให้ลูกค้าใช้งานดูก่อนแล้วเรามาไล่เม็ดกันอีกทีในคลิปหน้า EP หน้าอีกทีนะครับหรือจะเป็น EP ต่อติดกันเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับครับน้องนี้ครับของน้องซันเรานะครับใช้งานทุกวันนะครับใช้ไปทำงานทุกวันนะครับมีถังน้ำมันสำรองด้วยเป็นไงอย่างเฟี้ยวครับก็ชอบอ่ะน้องคิดได้ไอเดียดีมากชอบไอเดียนี้ ท่อโยชิโมระด้วยมันแน่ แรงแน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยว
ขั้นตอนการเปลี่ยนกระบวนการการเปลี่ยนอะไรไงก็ผมขอตัดต่อไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ทันจริงครับเพราะว่าเรามีส่งรถลูกค้า ATV ต่อแล้วผมต้องรีบกลับไปส่งรถต่อนะครับวันนี้เรามาสวิตให้น้องน้องก็ถึงบ้านเลยนะครับลูกค้า VIP ของเรานะครับวัน BoyATV นะครับโอเคเดี๋ยว ให้น้องไปลองขี่ดูครับว่ามันจะแรงสักแค่ไหนครับคาบูแดดครับเดิมๆคาบูแดดไล่เม็ดท่อใบโอ้โหตามสเต็ปเสื้อฝาไฟจ้าบอ่ะ <laughs> โอเคครับ โอเคสัมภาษณ์สดเป็นยังไงบ้างครับน้องซันอาการเป็นยังไง
ครับผม ครับ ก็หลังจากที่ได้ไปลองมาแล้วนะครับหลังจาก ไล่เม็ดใหม่จากตอนแรกที่เป็น13 17ตอนนี้ก็ไล่เป็นเบอร์17ล้วนแล้วก็คาบูของแดด ก็รู้สึกว่ารถเปลี่ยนไปเยอะเลยครับไม่น่าเชื่อว่าทำได้ขนาดนี้แรงแรงแรงขึ้นเยอะมากเลยครับผมเมื่อกี้เอาออกไปขี่มาก็รู้สึกประทับใจมากครับยิ่งช่วงตอนกลางๆเนี่ยเวลาจะเร่งแซงคือไม่ต้องลุ้นเลย มาเลยมาเต็มเลยก็คือกดไฟแซงได้เลยครับผม ทำแค่ step แค่นี้ครับง่ายๆก็แรงได้แล้วครับ ใช่
เจ้าอะไรฮอตเด็ด
ประทับใจครับ ฮะ
25 น้อง
Hornet 225ครับผมน้องต่อ
ต่อเรา
ครับผม
น้องซันนี่ใช้รถทุกวันเนาะ
ใช่ใช้ทุกวันไปทำงานไป ทำงานไปไหนมาไหนก็ผมก็ใช้คันนี้ครับไปโรงพยาบาลหรือไปไหนก็ตามใช้แต่คันนี้ครับผม
ถือว่าใช้จริงเลยครับเนี่ยใช้จริงใช้จริงรีวิวจากคนใช้จริง
ใช้จริงครับ ครับผม
รีวิวจริงนะฮะเดี๋ยวอีกหน่อยน้องซันบอกว่าจะไม่พอแล้วครับเดี๋ยวจะครับลูกโตแล้ว
ใช่อัพลูก
ครับลูกโอเคขอบคุณน้องซันมากแล้วครับที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เราวันนี้ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ครับ มันมากเลยเหรอ